สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูคัพเค้กกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้จะเป็นการเพิ่มลวดลายแบบง่ายๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะสำหรับเนื้อเค้กวันนี้ก็จะเป็นเนื้อสปันอีกเช่นเคยนะคะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ทั้งหมด 4 ฟองค่ะ ตามด้วยนมสดรสจืด 50 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะร่อนตัวแป้งแล้วก็ผงฟูใส่ลงไปนะคะ ใช้แป้งเค้กทั้งหมด 100 กรัม แล้วก็ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็คนๆให้ส่วนผสมเข้ากันคร่าวๆก่อนค่ะ เวลาที่เราจะนำไปเข้าเครื่องตีแล้วตัวแป้งของเราจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตีด้วยความเร็วต่ำสุดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 นาทีค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะหยุดเครื่องนะคะ แล้วก็ปาดก้นอ่างขอบอ่างสักหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่สารเสริม SP ลงไปค่ะ ทั้งหมด 14 กรัม ซึ่งตัว SP นี้เขาก็จะช่วยให้ขนมของเรามีความฟูนุ่มนะคะ แล้วก็ตีขึ้นฟูได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ จนส่วนผสมของเราขึ้นฟูเป็น 2 เท่าค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 นาทีค่ะ โดย 3 นาทีแรกเราจะหยุดเครื่องนะคะ แล้วก็ปาดขอบอ่างก้นอ่างค่ะ ส่วนผสมของเราจะได้เข้ากันได้ดีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดจนครบเวลาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหยุดเครื่องนะคะ แล้วก็ปาดขอบอ่างก้นอ่างอีกรอบนึงค่ะ เมื่อเช็คส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำสุดนะคะ จากนี้ก็ทยอยหยอดน้ำมันลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ทั้งหมด 70 กรัมค่ะ และเมื่อไม่เห็นริ้วน้ำมันแล้วเราก็จะปรับเป็นความเร็วสูงสุดตีต่ออีก 2 นาที เพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะหยุดเครื่องปาดขอบอ่างก้นอ่างอีกเช่นเคยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำสุดเพื่อเป็นการตัดฟองอากาศนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ปาดขอบอ่างก้นอ่างอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนี้ก็นำไปตักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาละลายผงโกโก้กันก่อนนะคะ ใช้โกโก้ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำร้อน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ผงโกโก้ละลาย เสร็จแล้วเราก็จะแบ่ง batter บางส่วนมาผสมนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้แต่งหน้าขนมกันค่ะ ก็ตะล่อมด้วยความเบามือนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเรามาตัก batter ใส่พิมพ์กันนะคะ ก็ตักใส่พิมพ์ละประมาณ 25-30 กรัมค่ะ 1 สูตรก็จะได้ทั้งหมด 20 ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้แหลมวนๆเพื่อไล่ฟองอากาศออกค่ะ เราก็จะนำ batter ที่เราผสมไว้เมื่อกี้มาใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็บีบเป็นลวดลายต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกระแทกพิมพ์อีกสัก2รอบนะคะ จากนี้ก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ โดยก่อนนำขนมเข้าอบทุกครั้งต้องวอร์มเตาอย่างน้อย 10-15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็นำขนมเข้าอบได้เลยค่ะ เราจะอบที่ไฟ 165 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15-20 นาทีนะคะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาเพื่อนๆแต่ละคนด้วยค่ะ ยังไงก็เช็คหน้าขนมกันอีกทีนึงด้วยนะคะสำหรับวิธีการเช็คสุกเราก็จะใช้ไม้แหลมนะคะ จิ้มลงไปค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเหลวๆติดออกมาแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็นำออกจากเตาแล้วก็กระแทกถาดสัก2รอบค่ะ จากนี้ก็นำออกจากพิมพ์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็วางพักขนมไว้ให้เย็นสนิทแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กด้านในกันนะคะ สำหรับเค้กสูตรนี้นะคะ เขาก็จะมีความฟูนุ่มแล้วก็รสชาติที่หวานกำลังดีค่ะ รับรองว่าใครได้ทานแล้วก็จะติดใจนะคะ นี่ค่ะ เนื้อน่ากินมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ฝากไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ